สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดส่องทริปเจที่ญี่ปุ่นไฮโซแพร์โค้ชสกีภูริ-แอนก็ไปร่วมทริปอิตาลีปลาวาฬมาด้วยเจ้าพ่อแรปสายโยกแถมสายสปอร์ตแอดเวนเจอร์เจ เจตรินล่าสุดทริปลุยหิมะเล่นสกีที่ญี่ปุ่นเมื่อประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจ้าตัวโพสต์ทริปสุดสนุกกลางหิมะทริปใหญ่ไปกันหลายคนโดยมีครอบครัวของภูริ หิรัญพฤกษ์และแอน อลิชาภรรยาไปด้วยรวมทั้งไฮโซสาวคนดังแพรบุญนาคโดยบอกว่าครั้งสุดท้ายที่เล่นสกีคืออายุ 25 ส่วนวันแรกที่นี่เกือบตกเหวทั้งนี้มี2โค้ชช่วยสอนซึ่งเจก็ได้โพสต์ขอบคุณด้วยเจ้าพ่อแรปโชว์สกีสุดพริ้วแม้จะมีช็อตจมหิมะบ้างโดยบอกด้วยว่ากลับมาเล่นสกีได้3วันโค้ชโอเว่นโค้ชแพรพวกคุณจะพาผมลง powder ชันๆแบบนี้ไม่ได้นะครับคิโรโรคือดีมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ